อย่างแรกที่มักจะพบกันบ่อยๆ ก็คือมองเห็นเหมือนมีหยักไย่ลอยไปลอยมาอยู่ในตาเรา อันนี้ส่วนใหญ่พบได้ในกรณีที่เป็นวุ้นตาเสื่อม ตัววุ้นตาเสื่อมเองโดยตัวมันเองเนี่ยไม่มีอันตรายอะไร แต่มีความจำเป็นที่เราต้องไปพบแพทย์ เพราะว่าบางครั้งมีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่นร่วมด้วย เช่นจอประสาทตาฉีกขาด หรือจอประสาทตาลอก ซึ่งพวกนี้ค่อนข้างรุนแรง มีความจำเป็นที่จะต้องพบแพทย์เพื่อที่จะวินิจฉัยว่ามีโรคเหล่านี้ร่วมด้วยไหม การมองเห็นที่แคบลง ซึ่งอันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะพบในคนไข้ที่เป็นต้อหิน ในระยะเริ่มต้นของต้อหินเนี่ยมักจะไม่มีอาการ โดยเฉพาะกลุ่มต้อหินเรื้อรัง คนไข้จะยังไม่มีอาการอะไร จนกระทั่งเนี่ยต้อหินดำเนินไปสักระยะหนึ่งรบกวนเส้นประสาทตา มีการเสียของเส้นประสาทตาไปบางส่วน ก็จะเริ่มรบกวนลานสายตา ทำให้ลานสายตาของเราแคบลงกว่าปกติ คนไข้ก็จะเริ่มสังเกตว่าการมองเห็นแคบลง หรือว่าเหมือนกับมีการมองเห็นหายไปบางส่วนอาจจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างแล้วแต่ตำแหน่งของเส้นประสาทตาที่เสียไป เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าการมองเห็นของเราแคบลง ก็มีความจำเป็นที่ต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจหาสาเหตุเช่นกัน การมองเห็นที่มัวเฉพาะตรงกลาง จะมีคนไข้บางคนที่เขาจะบ่นว่าเขารู้สึกว่าเวลามองไปตรงไหนแล้วมันเหมือนมีอะไรมาบังอยู่ตรงกลางตลอดเวลา ซึ่งอันนี้จะแตกต่างกันจากการมองเห็นหยักไย่เวลาเราเห็นหยักไย่คนไข้จะรู้สึกเหมือนมีลอยไปลอยมา ตำแหน่งของหยักไย่เนี่ยมีการเคลื่อนที่ได้ แต่ในกรณีแบบนี้จุดที่มองไม่เห็นเนี่ยจะอยู่ที่เดิมคือตรงกลางของเรา แสดงว่าจอประสาทตาเราเนี่ยมีปัญหาตรงบริเวณตรงกลาง ตรงจุดภาพชัด อาจจะมีลักษณะของจุดภาพชัดเสื่อม หรือว่าจุดภาพชัดอาจจะมีการบวมหรือมีเลือดออกทั้งนี้ก็ต้องพบจักษุแพทย์ถึงจะมีการวินิจฉัยที่ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นค่ะ จะพบได้อีกแบบหนึ่งก็คือการมองเห็นภาพซ้อน ซึ่งการมองเห็นภาพซ้อนเราจะต้องแยกเป็นสองกรณี คือการมองเห็นภาพซ้อนในกรณีที่มองตาเดียวแล้วเห็นภาพซ้อน กับการเห็นภาพซ้อนในกรณีที่เราใช้สองตาประสานกันแล้วพบภาพซ้อน เพราะสองอย่างนี้มีต้นตอที่แตกต่างกัน กรณีที่พบส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะว่ามองสองตาแล้วมีภาพซ้อน ถ้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอมักจะถามว่ามีภาพซ้อนเนี่ยเมื่อปิดตาทีละข้างแล้วยังซ้อนอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเราปิดตาทีละข้างแล้วภาพซ้อนหายไป แปลว่าเกิดจากการมองเห็นสองตาที่ไม่ประสานกันแล้วเกิดภาพซ้อน แสดงว่ากลุ่มนี้มักจะเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อตาสองข้างที่ไม่ประสานกัน ซึ่งมีต้นเหตุได้จากหลายอย่าง เช่น เส้นประสาทที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้ออาจจะมีปัญหา หรือตัวกล้ามเนื้อตาเองมีปัญหาเอง มีโรคได้หลายแบบ เช่นโรค myasthenia gravis หรือว่าโรคเกี่ยวกับเส้นประสาทตาอักเสบ หรือคนไข้เบาหวานบางคนที่เลือดไปเลี้ยงบริเวณเส้นประสาทตาที่กล้ามเนื้อตาได้ไม่ค่อยดี ก็จะมีปัญหาเรื่องภาพซ้อนได้ กลุ่มนี้ก็มักจะต้องพบแพทย์แล้วก็พิจารณาเรื่องการรักษาที่เหมาะสมเหมือนกัน ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่การมองเห็นตาเดียวแล้วมีภาพซ้อน ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากค่าสายตา พบได้ทั้งในสายตาเอียง สายตาสั้น แล้วก็สายตายาวบางครั้ง ก็คือคนไข้ก็จะมองภาพไม่ชัด ก็ทำให้มันรู้สึกเหมือนว่าขอบของภาพเนี่ยมันมัว แล้วก็เลยเกิดเป็นลักษณะของภาพซ้อนได้